แจกก็ไม่แจก แดกกูไปแล้วอีกหมื่นครับทุกคนเจนันเกมมิ่งรับซื้อขาย IDM ล้วน รับดึงนักเตะขายยาก รับฝากขาย ID โหดๆ ราคาไม่แพงปลอดภัย 100% นะครับ ที่สำคัญมีซื้อขาย ID RoV ด้วยครับ ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับผม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนนี่เปิดคลิปแล้วก็เสยผมทีนึงครับ วันนี้ครับมีกล่องอั่งเปาครับ ซึ่งต่างที่ทุกคนรู้นะ ประเพณีปีใหม่จีนนะ Lunar New Year นะครับ หรือ Chinese New Year นะครับ ก็คือว่าเขาจะแจกอั่งเปาให้เด็กๆ น้องๆ หนูๆครับเป็นเงินขวัญถุงอะไรอย่างเงี้ยนำโชคนำชัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งกาลีน่าครับ กล่องอั่งเปาครับ แต่ไม่ได้แจกนะ ขายครับทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรถึงแม้มันจะขายนะครับ กูขอให้มันคุ้มแล้วกันนะครับ ยังไงก็ต้องคุ้มแล้วกันนะครับ2แพลตฟอร์มเหมือนเดิมครับ ก็ตกประมาณ 10,000 บาทรัฐบาลไทยนะ โอ้โหอั่งเปาชุดนี้ไม่แจกแถมกินเงินกูเป็นหมื่น ซื้อในแพลตฟอร์มเขาเรียกแพลตฟอร์มมือถือมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเมื่อกี้ก็ซัดในคอมไปนะครับ ก็ได้กุญแจเนาะกุญแจเดือน Feb แล้วก็ได้กล่อง ซึ่งกุญแจมันก็ได้น้อยคงทำอะไรไม่ได้อะนะครับคงไล่ได้แต่ของเกลือๆนะครับ อ่ะไป โอเคครับ ทั้งหมดกล่องเราได้อุ้ยไอ้เชี่ยถือว่าแพงเหมือนกันนะทุกคน ถือว่าแพงเหมือนกันนะ176 กล่องนะครับ ดีสุดคือ 10,000 M 8,000 M ลองมา 5,000 M ครับ100ถึง 10,000 ครับ 1,000 M ครับ แล้วก็500ถึง 5,000 550 350 100ถึง 2,000 โอ้โห300 มารัว ดูทรงแล้วครับทุกคนก็เรามาลองดูกันแล้วกันนะครับ ทุกคนว่า เชี่ยเอ้ยอั่งเปาปกติเขาได้ฟรี ได้เงินด้วยซ้ำ <laughs> นี่อั่งเปากูเสียเงิน ไป เอาหน่อยทุกคน โอ้โห300มาใบแรกกูชักจุก550 550 350เราขอดูแบบ10ใบแบบดิบๆไปก่อนนะ 1,000 เอ้ย100ถึง 2,000 เมื่อกี้550จัดไป10แล้วกัน300ครับ300 550โอ้โห300เยอะไปวะโห ทุกคนครับ หนักแล้วว่ะเชี่ยหนักแล้วว่ะทุกคน มันดูเกลือไปว่ะ 1,000 M ผมยังไม่ได้เลยนะ นอกจากสุ่มเนี่ย โอ้โหเหี้ยแล้วครับทุกคนเหี้ยแล้วครับ โอ้โห ไปข้ามมาโอ้โห แม่งออกมาอยู่แค่เนี้ยไอ้เชี่ย โอ้โห โอ้โห หนักแล้วว่ะ หนักแล้วว่ะทุกคน เย็ดกระเบื้อง โอเค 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 ไอ้เหี้ยผมว่าเกลือว่ะ ผมว่าแววเกลือมาแล้วว่ะ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นแววเกลือเหมือนผมไหม โอ้โหมึงไม่ออกใบอื่นเลยเหรอ กล่องมึงก็มีของเยอะแยะไม่ใช่เหรอ มึงออกวนอยู่5อันนี่นะ กูรวยแล้วมั้งเนี่ย รวยกันเลยทีเดียว โอ้โห ใบนี้มาแค่4ใบอ่ะ เย็ดกระเบื้อง โอ้ จะหลุดครับทุกคน อั่งเปา โอ้ที่หลังไม่ต้องตั้งชื่ออั่งเปาก็ได้นะ ผมว่า ไอสัตว์เอ้ย เห็นแววมายุรีแล้วใช่ไหมน้องๆบอก กูจะหลุด โอ้โห ไตกูวายแล้วมั้งเนี่ย มีคนบอกกินวูดโดนลบออกจากฟีฟ่า22แล้ว fifa4 จะโดนลบไหม ไม่แน่ใจครับ แต่ตอนนี้กูหนักแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มา41ใบแล้ว โอ้42โอ้เอาจริง2ใบเนี้ยมึงรวมกันเลยก็ได้300กับ350อะ ไม่ต่าง โอ้ จริงๆอ่ะผมตั้งชื่อให้ใหม่ได้เลยนะ ไม่ใช่กล่องอั่งเปานะ กล่องอัปปี กล่องอัปมงคลอะไรอย่างเงี้ย กล่องอัปมงคล BP 2022 โอ้ จะหลุดครับ เหมือนกันครับปาร์คดูได้เลยครับ เหมือนกันครับ น้องชาย ไม่ต่างเลยครับ โอ้โห ผมก็เข้าใจแหละ มีคนพยายามบอกสูตรผมอยู่ว่าแบบเปิดแล้วเปิด ไอ้เหี้ยไม่ต่าง เอ้ย 1,000M โอ้โหแค่ 1,000M กูดีใจจริงเหรอวะ ไป โอ้โห มือเกลือก็ได้ครับทุกคน ทุกคนจะได้ไม่ต้องว่ากาลีน่า เพราะกาลีน่าเป็นเหมือนแบบศาสดาของพวกเรานะครับ เราห้ามว่ากาลีน่า มือผมเกลือเอง นะครับ มือผมเกลือเอง <laughs> กูจะร้องไห้ไปเหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย
ช่วงความในใจน้องบอล
ถามจริงเหอะ เอาจริงนะเว้ย ผมพูดจริงๆนะเว้ย ผมเห็นเนี่ย เวลาแบบทุกคนน่ะ ทุกคนเลยนะ แบบคนที่เขาทำคลิปหรือทำอะไรเปิดแพ็คอะหรือเปิดกิจกรรมอะแล้วมันเกลือ พวกมึงก็ชอบด่าเขาว่ามือเกลือมือขี้ สิ่งที่มึงอะควรจะทำอะไรคืออะไรวะ มึงต้องว่ากาลีน่าบ้างเว้ย คือพอมึงไม่ว่ากาลีน่าเขาก็ไม่รู้นะเว้ยว่าเขาจัดแพ็คมาแล้วแบบเขาจัดแพ็คมันไม่ดีอะเขาจัดแพ็คจนแบบให้พวกมึงเติมเยอะเกินไป คือ pain ที่พวกมึงบอกว่าคนเล่นฟ้าเลยสีน้อยเยอะน้อยอะคืออะไร พวกมึงก็พูดกันอยู่นี่ว่ามันต้องเติมเงินเยอะเกินไป กิจกรรมมันเกลือเกินไปต้องเติมเงินเยอะเกิน ซึ่งพวกมึงก็รู้นี่ แต่สิ่งที่พวกมึงทำอะพวกมึงอะเขาเรียกว่า call out อะมึง call out ดิ ถ้ามึงรู้ว่าแพ็คมันเกลือมึงก็ call out ดิ ไอสัตว์มึงจะด่าคนเปิดทำเหี้ยอะไรกูขึ้นแล้ว ไอสัตว์เข้าใจปะแล้วก็ทำมาเป็นบ่นพี่ก็ผมอยากเลิกเล่นเกมนี้เพราะแม่งต้องเติมเยอะอะแพ็คมันเติมเกลือเติมเยอะแต่พอคนอื่นเขาเปิดกันมึงก็ด่าคนเปิดเดี๋ยวกูเคก ไอสัตว์ โอ้กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วน้องชาย ขึ้นแล้วลงยากด้วย โอเคเอาหน่อยเฮ้ย เอาหน่อยเฮ้ย โอเค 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 เอ็ดกระเบื้อง จะหลุดเข้าใจที่พูดไหม ไอชิบหายแล้วก็ทำบ่นกันว่าแพ็คมันเกลือพี่ผมไม่อยากเล่นเติมเยอะจังเลยเกมนี้ผมเล่นเป๊ะเติมนิดเดียวเองไอสัตว์มึงก็พยายามบอกกาลีน่าพยายามด่าเขาสิว่าแบบจัดแพ็คมาทำไมเกลือขนาดนี้ไม่ใช่มาด่าคนเปิดเย็ดเงาะมาของครบละ โอ้โหเปิดการ์ดอยู่ๆขึ้น นะครับน้องชายเดี๋ยวผมจดเงิน M ปั๊บ 30,000 M ไม่ต้องจดกันหรอก ของเก่า 30,000 M ดูกันไปนะครับ หาเกียร์ละ นึงนะ
พี่ก็กำลังเปิดแพ็คเงินเหมือนกันพี่จะได้เอาเอ็มไปใช้งาน
ครับผม
รู้กันนะบอลคืนนี้กูจะปล่อยผี
ใช้ทำอะไรครับ อุ้ยปล่อยผีเลยเหรอ โอ้ใช้คำพูดคำจา นะครับเมื่อกี้มี 30,000 M เนาะ โอเค โอเค 30,000 โอ้โหเหี้ยเกลือผมพูดได้เลยว่าเกลือ ตอนนี้ได้มาแค่ 46,000 อะ เย็ดกระเบื้องว่ามันดีไหมล่ะ โอ้โห 100M มารัวๆครับ โอ้ แววมายุรีกูมาแล้วทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ยไม่คุ้มแน่เลยครับ ผมว่าไม่คุ้มว่ะ โอเค 15,000ครับทุกคน ลองเปิดทีละใบที่เผื่อ 5,000M มาโอ้โห 1,000M ยังไม่ถึงกูจะหวัง 5,000M 600M 700 1,000มา 2,000 โอเค 1,000มา 4,000 โอเคครับโอเค 3,000 โอเค 5,500 ได้ประมาณ 74,000M ครับเดี๋ยวผมขอบวกลบคูณหารแป๊บหนึ่งนะว่าผมเติมไปเท่าไหร่ นะครับมันเติมไปเท่าไหร่เป๊ะๆนะปึ๊บปึ๊บอันนี้40กล่องอันนี้8กล่องโหเติมไป 8,000 ทุกคน2แพลตฟอร์ม2แพลตฟอร์ม 8,000 บาทครับ ไอ้เชี่ยทุกคนได้ 74,000 8,000 บาทได้ 74,000 ผมว่าเกลือนะคือแต่ถามว่าคุ้มกว่ากิจกรรมไหมมันคุ้มกว่ากิจกรรมอันนี้แหละ นะครับมันคุ้มกว่ากิจกรรมไอ้กิจกรรม 22TY อะไรเนี่ยแหละ แต่ผมว่ามันก็เกลืออยู่ดีอ่ะคือตั้งชื่อว่าอั่งเปาผมว่ามันไม่ใช่อั่งเปาเลยอ่ะแล้วของพวกนี้ผมก็ว่าก็เกลือหมดอ่ะ นะครับเพราะเห็นมีคนบอกจานไวเปิดหมดแล้วพี่แม่งเกลือหมดเลยทุกคนครับก็ ตามนี้ละกันเนาะ นะครับอันนี้40กล่องเนาะ 2,000 อันนี้8ชุด 2,000 ก็คือ8ก็คือ 4,000 2 แพลตฟอร์มก็คือ 8,000 นะครับโอเคถูกต้อง 8,000 ได้ 70,000 กว่า M 74,000 ขอบคุณครับ คือง่ายๆคือกล่องอั่งเปานี่คือกูต้องให้อั่งเปาเขา นะครับก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมการเปิดแพ็คครั้งนี้นะครับก็ นั่นแหละครับทุกคนถ้าเกิดผู้เองบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้ตัวดีๆบ้างแต่ว่าแม่งต้องเติมเยอะกว่าเกมเนี้ยเองก็ช่วยกันพูดให้กาลีน่าเขารู้เว้ยเข้าใจปะไม่ใช่ว่ามึงมาด่าว่าคนเปิดมือเกลือมึงพอมึงพูดกันแต่ว่าคนเปิดมือเกลือน้องชายเขาก็ไม่รู้แล้วว่าของเขากากเขาก็นึกว่าเขาใส่ของมาดีแล้วมึงต้องทำให้เขารู้เว้ยว่าเขาใส่ของมาไม่ดีเว้ยเขาจะได้ปรับปรุงเว้ยแต่คงไม่ทันแล้วแหละ FIFA มันก็ใช่ไหมน้องชายมันก็นานแล้วนะครับมันต้องพูดกันตั้งนานแล้วน้องชายก็ขอบคุณทุกคนครับรับชมกันครับฝากกดไลค์กดติดเป้งด้วยครับน้องชาย บ๊ายบาย โอเคครับทุกคน บวก5มาลดินี่อีกสักครั้งหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยว ผมขออนุญาต ตีล่อสักครู่หนึ่งนะครับ คือผมไม่สนหลอดนะแต่ผมขอเอาให้มันแตกผมขอเอาให้มันแตก ไปแล้วหนึ่ง เอาสักสามตัว นะครับเอาสักสามตัวนะ ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวที่สอง ต้อง107ล่อเลย โหดๆอย่างเราเอาตี107ล่อนี่แหละ เดี๋ยวลดมา106ก็ได้ ลดมา106เดี๋ยวเด็กมันตกใจอะไรอย่างเงี้ยเอา107ล่อ โอเค เรื่องเปิดการ์ดอาจจะไม่ได้แต่เรื่องตีบวกก็ยังไว้ใจได้อยู่ยังไว้ใจได้อยู่ครับยังไว้ใจได้อยู่ ยังไว้ใจได้อยู่ครับ